สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็น้องกร อีหยัง โดย ไผผูกแขนให้ แม่หล่าคนงามเพาะ
เอาสอบเดียวพอ
สองมีบ่ เก็บมา เก็บมาโลด
มาโลด นั่งลง นั่งลง นั่งลง
โดย พ้อกันในวันที่ 6 พี่น้อง วันที่ 6 เดือน 12 ปี 2025 2568 สิขึ้นไปหาตักฝุ่นมาใส่กอไผ่ ให้มันออกพอได้กินเนาะ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ยบนบนำ
บ่ได้แท้
ได้
จักสิว่าจังได๋
ปาด งัวเฮาคือหลายแท้นี่ ซ้ำสิเอาขี้งัว บ่แม่นงัวเฮาบ่นี่ งัวป้าดำ โดย เจ้าสิไปไส
ได้ครับ
โอ้ย ฝุ่นมีแล้วบ่จัก เอาฝุ่นขี้หมูไปใส่บ่จัก มันจังสิเป็นไว โดย รถคา โดย เฮ็ดจั่งใดจั่งให้รถคา แม่นบ่ ฝุ่นขี้หมูหมดบ่นี่ ฝุ่นขี้งัวนำ กะซั่นเจ้าสิตักใส่ มันบ่มีซ้ำนะ เขาลงตักหมดเลย มันก็จมไปโลดแหละ สองสอบ
สอบลงมีให้เขา
<laughs> เพราะมันบ่มีเนาะ เออ นี่เด้นี่ ตักเอาใหม่ก็ได้ ตัวนี้กองนี่ ไปลงไปก่อน
สอบแบะบ่นั่น ตัวสอบขี้แบะบ่
เออ ขี้แบะอันนั้น
ซุ่มนั่นเลยนะ กระสอบนั่นเลย
สอบขี้โบ้อันน่ะ อันนี้สอบขี้หมูนะ อันนี้ขี้โบ้นี่ อันนี้ฝุ่นนี่ กะอย่า ตักเอาใหม่ก็ได้ มันมีอยู่พี้ สองสอบ ไปใส่กอหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้กินแกงส้ม หยังลูก ขี้อุดๆ
เอามานั้นบ่
เอามาใส่ผักสาลี
อันนี้เด้อพ่อ
อันนั้นขี้โบ้
ขี้โบ้เอามาใส่นั้น
เอาใส่ต้นหอม ใส่ผักบัวลูก
แต่บัวไทย
โดย หยัง
แม่เลย
แม่ไปทูซา
ขอโดน
สิไปไส ลงแล้วแหละ จับดีๆ สิไปไส
มาบุน้ำบุ
เปิดน้ำโบ้
พอน้ำหมด
เปิดบ่ได้ลูก ไฟดับ
บ่ดับ
โดย
ได้ค่ะ
ไฟดับพ่อยังว่า
บ่ดับ
โดย
นี่ค่ะ ดับ
ไฟดับแล้ว เปิดบ่ได้
น้ำหมด
น้ำหมดแล้ว โบ้กินหมดแล้ว
บ้าหูหยัง
หยัง
พ่อ
แบ้
แบ้เอามาบ่
เอาไว้ใส่ต้นหมากกะทัน โดย
ไงบ่วินบ่ทันไงบ่
นี่กำลังใหญ่
นี่ไง
โดย หยัง ตกได้ ตกได้ ตกได้
ฮะ
หยัง สิเอาไปถิ่มไสนั่นน่ะ โอ้ย ออกมา ออกมา ไปตักฝุ่นพู้นให้พ่อนะ โดย ขึ้นแล้ว หยังลูก ตักฝุ่นให้พ่อเร็วๆ เร็วๆ
แล้วค่ะ แล้วเด้อ บ่น้ำพ่อ บ่น้ำพ่อ นั่นน่ะ
เปิดน้ำแนวใด พ่อก็ยังว่าไฟดับ โพด โพด
ห้ามสระผมเด้อ
ห้ามสิสระผม สระผมนะเฮ็ดแนวนั้นบ่ หึ โดย
บ่ได้ค่ะ หมด บ่น้ำเป็ด หมด พอพี่ไหว
ปิดแล้วแหละ
พี่ไหว
โดย สระผมป้าลุงเอ้ย
อย่าฝืนไปดิ นั่นได้จ้า
โอ้ วิธีสระผมเพิ่น สิเข้าไปเฮ็ดหยัง อ้าว เข้าไปอีกบาด
เอาพี่บ่ได้
เข้าไปเฮ็ดหยัง หงายหลังเด้อ
โอ้ย พ่อตัวเบ้
หยัง
ข้าเห็นพ่อตัวเบ้ พ่อ
โดย
เอาไป
ออก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันสิหักนะ อย่าไปสั่นมัน
พ่อ
ออกมาโตนะ
พ่อ
อย่าเฮ็ด ก๊อกสิหัก
หยุดหักบ่ฮะ
โดย โดย
ฮะ
โดย
แล้วฮะ
หยัง
แล้วฮะ
ไปไสบัดนี้
แล้ว
อย่าไป อย่าไป หมากพร้าวสิหล่นใส่หัว กรมาแม่ หมากพร้าวสิหล่นใส่หัว โดย ถิ่มเข้าไปเฮ็ดหยังให้มันหก ลุงสิฮ้ายหมอ เอ้า ลุงสิปลูกผักปลูกหยังอยู่ เพิ่นยังถิ่มเข้าไป โดย อย่านอน คันคายอาบน้ำเลย โดย มัน
มา
เอาสองสอบแล้วเนาะ
ห้องสิใส่หัวห้องน้ำนำ
<laughs>
มาจับพอ
บ่ จับมันก็บ่เห็น ป้าลุงบ่เห็นดอก จับแล้วป้าลุงบ่เห็นแน่ แม่สิถ่ายให้พ่อแนวใดซะ คือว่าบ่ถ่ายบ่พ่อ ลงไปจั่งใส่จั่งถ่ายบ่ เดี๋ยวข้อยสิจับให้ พ่อสิจับเองลูก
ก็ยากก็เฮ็ดเอง
โอ้
อะไรอยู่ฮะ
ตักฝุ่น
อะไรหลายเด้อพ่อ
อะไรลูก มันเป็นหมูมันเด้อ มันอะไรกัน
เอาเต็ม
ๆ บ่จับ สิจับนำบ่
บ่จับ
จับโลดแล้วก็อยากจับ
จับขี้ฝุ่นนะ
จับเลย
จับขี้ฝุ่นนะ
เออ จับโลด โอ้ เก่งอีหลี เก่งอีหลี
ขี้บ่มิน
เก่งอีหลี เหม็นหอมเด่น
หอม
หอมแฮงบ่
หอมแฮงบ่ หอมแฮงบ่ โอ้ย
อัน
จับเด้อ จับเด้อ
มาลูก
ว่ามันสิได้สองสอบอยู่บ่
เบิดเลย
<laughs> คือว่ากองมันใหญ่เนาะ บ่ตักไปเพราะว่าหมดตัวว่า เพราะว่ามันสิบ่ได้สองสอบ นะ พอไปใส่ก่อน ดูก่อน เอามา จับมา มา
เธอเอาลงไปนำเด้อ อันนี้พอไปตักใส่
เนี่ย
ส่วน
ช่วย
ส่วนน้อยข่อยจักอยู่ไสซะ บ่เห็น
ตัวนี้อยากอันนั้นเนี่ยมันแข็ง เออ มันอ่อน
เอาน้ำตาลน้ำ
เออ จับลูก
คนจับบ่
เฮ้ย เฮ้ย เขี่ยออกหน่อยหนึ่งแล้วก็จะก็ใส่อย่างละสองอันเลย
สองอยู่เทิงนี่ เดี๋ยวสองอันอยู่เทิงนี่ใส่ฝุ่นเนาะ
เออ
ใส่ฝุ่นขี้โบ้
โอ้ เปียกลงบักหลายเนาะ
โอ้โห
ตกแล้วเหรอ
คุบ คุบ อะไรลูก
ใส่ซองหรือบ่เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ย
เออ
สอบละ ซองกอหรือบ่
เออ
โอ้ยมันก็โพดเข้มโพด
มันบ่โพดดอกกอหน่อไม้บักใหญ่ๆ
หึ อย่าบายอาบน้ำเลย
แต่ซั่นมันสิได้เนาะคันบ่ใส่หลาย โอ้ยก็แม่นเอามาฝุ่นมาใส่ก่อนเจ้ากิน เพราะอะไรทำนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันก็ซึมลงเองมัน
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ลองย้ายเบิ่งนี่แหล้ว
มันนายเยอะพอมันหนังดู
อืม
มันเดือด
เฮ้ยจัง
อะไรจ้ามัน นี่มัน
มื่นก็หดน้ำหลายๆเลยนี่ ตัดแล้วบ่เฮ้ย
แม่
อืม
พอบ่
อืมพอ
พอเรามันเต็มที่แล้วว่าใหญ่ตัวนี้น้ำ
มันก็ลงหลายเติบด้วยเนาะ
อืม
ตาย
ปลากลัวฮอดครึ่งแล้วนี่เฮ้ย
คนเดียว
แล้วก็ปาไว้นี่แล้วบ่ต้องถมหรอก
อืม
เนาะ
ปลามันเนี่ยแล้วบ่ได้หดน้ำมันก็ซึมลงเองมัน
โอ้ยให้สอบ ตอนนั้นยันบ่ได้ใช้เลย เมื่อก่อน ตัวนี้บ่ได้หดน้ำตาย
อืม
แม่
อืม
อันนี้เป็นอะไร
บาดนี้มันต้องได้กินหน่อพี่น้อง ต้องปิดหน่อให้เฮากิน
เต็มที่แล้วเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดเต็มที่แล้วนี่
เออ
<laughs>
ตอนยังอันนั้นเอาปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาหว่านใส่อีก
อะไรนะ น้ำ โอ้โอ้
แต่ยังบ่ได้กิน
โบ ยังพาสวม ว่า
คือแต่ดินมัน
เจ๊
อยากเป็นดินดา
ร้อยมา ฮะยันตรงน้ำนะมาพี่ลูกมาพี่มาซ่อมพอพี่ลูก
จุ่ม
โอ้ก้อนนี่สองหน่อเลยตาย
โดยตุ้ม อืม
มันอยากเป็นดินดา
ดินมันแหนน
เล่นเล่นได้ปะ
โย
เล่นอะไรบ่
เขาเจ้าเห็ดตัดโตแก่คือตัดโตมันขึ้นใหม่เนาะ
ตัวแก่นี่ก็ขึ้นใหม่ ตัดตัวนั้นตัวนี้ก็ตัดลำเราอันให้เป็นกันลาย
พอแล้ว
ใส่ฝุ่นให้กอไผ่เนาะ
พอเฮ้ยไปใส่ตัวนะ
เนาะ เอาใส่ตัวนั้นเนาะ
อืม
พอแล้วพอ
เออ ตัวนั้นมันมีฝุ่นอยู่จักใส่มาหยังมันสิเค็มโพดตัว
มันบ่ได้มีนะมีแต่ดินถมซื่อ
โอ้ย บ่ได้ก็ไผ่อยู่พุ่น หาเฮาก็ตัวนั้น พูนอยู่ลุ่มตรงไป
ตัวนี้เป็นขี้หมูเนาะ
โอ้ยยันเอาตัวนี้ได้ใส่ตัวนี้อาจจะเอาใส่สาม
อย่าง
เพราะมันเข้มแห้งนี่มันบ่คือขี้งู บ่ได้บ่ได้เอาขี้อันนี้ มันเข้มแห้งขี้งัวนี่ใส่อันนี้มันทุก
อันนี้บ่
บ่ของอ้อมบ่ไก่โพด
นั่นแหละจังหวะเนาะ
ป้าจะใส่
ใส่พวก
อันนั้นผู้บ่เคย
เนี่ย อย่างเดียวนี่
สองสอบผู้จะใส่ ไปสองอันหนึ่ง
ชุมนี่ใส่สามสี่ไปแล้วตัวนี้ ขี้หมูนี่ยังมันเข้มยังมันเข้มแห้ง
ใช่ไหมคะ
เค็มทำไมเพราะ
มันอร่อยกินไหน
รอดบ่ เด้อ
มันเอื้อกยะยะยะ
ลูก
มันดูดมัน
ลูกก็สิดื้อ อันนี้เป็นขี้หมูเนาะ
ตัวไปไหนเลย
ตัวละ ตัวละสีงามกว่ากันเนาะป้าลุง
ถ้าเบิ่งก็ได้กินนะ
เอาเขาทางในนี่เฮ้ย เออแบบนั้นแหละ
พอพอ
เออพอ เอาส่วนไปให้พอเนี่ย ไร เอาส่วนไปให้พอ
โอเค นัดเด็ก
มา
เอาไปไป ใส่ให้มันได้
ไป
คอยลูกคอย นัดนี่ใช่ดิ
ขอบคุณครับ
อันนี้บน
ดีบ่บ่ไปพุ่นเด้อลูกบ่ไปเด้อ มาเด้อมาเด้อ มันก็อยากออกอยากออกจะได้หากัน <laughs> มันเลยกินฝุ่นกินปุ๋ย
อย่าเล่นไม่กว่า บานนี่แล้วมันสิ
หำ
ยามันกับดินแน่นแน่ดินเฮาเท่น มัน ดินกวดหลาย มันต้องซุ่มตลอด24 ชั่วโมง
เดี๋ยวอันนี้
น้องก็สิมี ชีวิตขึ้นแล้วบ่
เห็นได้ชุนไล่เบอร์
หดน้ำกินฝุ่นเด้กินฝุ่น
โอ้น้ำคู่มือคู่มือก็
โอ้ย เอาไปลูก
บ่เกินอาทิตย์หนึงเนาะ
เดี๋ยวตอนนั้นไปใส่นะให้คอยไป
พอเนาะ
ใส่ดอกไม้น้ำเด้อเฮ้ย
ไม่ใช่
ดอกไม้ขุดนะดอกขุด
ไป
ไปละพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อสบายดี
สบายดี